ความอดทนพยายาม การต่อสู้แข่งขัน การเอาชนะศัตรู การวางแผน มีเป้าหมาย มีโชคลาภ สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้จะพามาดูเนินนะคะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางด้านการต่อสู้แข่งขัน นั่นก็คือเนินอังคารสูงนั่นเองนะคะ ใครมีเนินตรงนี้นูนๆสวยๆ และมีเส้นจากเนินอังคารสูงพุ่งไปสู่เนินอาทิตย์ นั่นหมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายาม เป็นนักต่อสู้ มีความภาคเพียร การต่อสู้แข่งขันไม่ว่าจะทางด้านใด ถ้าใครเป็นนักกีฬามีเส้นนี้ก็จะประสบความสำเร็จแข่งขันครั้งใดก็จะชนะเป็นถึงแชมป์ได้เลย หรือจะสอบแข่งขันทางด้านต่างๆ ก็สำเร็จได้โดยง่ายนะคะ เป็นคนมีเป้าหมาย มีปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินการทอง หรือบางครั้งเรียกว่าเส้นมรดก การเงินก็จะได้มาแบบง่ายๆ รวดเร็ว หรือพวกนักเล่นหุ้นก็มักจะมีเส้นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครมีนะคะ จะเป็นเส้นที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะ จะทำให้เจ้าชะตาไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างง่ายดายค่ะ ใครมีเส้นแบบนี้บ้างคะ ถ้ามีก็ลองมาบอกเล่ากันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ ฝากกดติดตามกันไว้นะคะ